กราบสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ผมได้มีโอกาสได้เข้ามากราบนมัสการ พระบุรพาจารย์ สองท่านนะครับ ท่านแรกซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ก็คือหลวงปู่เสาร์ กนฺตสีโลนั่นเอง เป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ และถือเป็นหนึ่งในผู้วางรากฐานพระป่าสายกรรมฐานในประเทศไทย นะครับ ช่วงจำพรรษาที่วัดดอนธาตุ วัดดอนธาตุตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำมูล ในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่ที่หลวงปู่เสาเคยจำพรรษา และปฏิบัติธรรมอยู่ระยะหนึ่ง ท่านได้ฝึกอบรมลูกศิษย์หลายรูปและเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบเหมาะแก่การภาวนานะครับ ในวาระนิพพานของหลวงปู่เสานั้นท่านอาพาธหนักท่านสั่งให้พระอาจารย์บัวพาพระอุปถากและคณะศิษย์นำท่านไปที่วัดอำมาตย์นครจำปาสักประเทศลาวโดยมาทางเรือตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำท่านนอนบนแคร่ในเรือประทุนหลวงปู่เสาหลับตานิ่งมาตลอดเพราะตอนนั้นท่านกำลังอาพาธหนักอันเกิดจากผึ้งที่ได้ต่อยท่านตอนที่อยู่จำพรรษาที่วัดดอนธาตุณแห่งนี้นะครับเมื่อถึงนครจำปาสักแล้วท่านลืมตาขึ้นแล้วพูดว่าถึงแล้วใช่ไหมให้นำเราไปยังอุโบสถเลยเพราะเราจะไปตายที่นั่นท่านพระอาจารย์บัวพาและคณะศิษย์ช่วยกันยกแคร่หามพาหลวงปู่เสาเข้าไปในอุโบสถแล้วหลวงปู่เสาสั่งให้เอาผ้าสังกติมาใส่แล้วเตรียมตัวเข้านั่งสมาธิท่านกราบพระสามครั้งพอกราบครั้งที่สามท่านนิ่งงันโดยไม่ขยับเขยื้อนนานเท่านานจนผิดสังเกตท่านพระอาจารย์บัวพาและท่านพระอาจารย์เจี๊ยะจุนโทซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเอามือมาแตะที่จมูกท่านปรากฏว่าท่านหมดลมหายใจแล้วไม่ทราบว่าหลวงปู่เสาท่านมรณภาพไปเวลาใดแต่พอสันนิษฐานได้ว่าท่านมรณภาพในอิริยาบถนั่งกราบพระท่านจึงพูดขึ้นกับหมู่คณะซึ่งตอนนั้นมีพระเถระผู้ใหญ่และพระเณรมานั่งดูอาการป่วยของหลวงปู่เสาว่าหลวงปู่ได้มรณภาพแล้ว หลวงปู่เสากันตสีโลเข้าสู่อนุปาทิเศษนิพพาน ตรงกับวันอังคารที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ องค์ท่านมรณภาพขณะก้มกราบพระประธาน ในอิริยาบถท่านั่ง มือสองข้างเท้ากับพื้นยันตัวอยู่ ประกอบด้วยสติอันไพบูลย์ณ วัดอมาตยารามเมืองโขงนครจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สิริอายุ แปดสิบสอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วัน กับ หกสิบสอง พรรษา แต่นี้จะไกลห่าง เหลือเพียงร่างร้างชีวา สุดสิ้นแห่งสังขาร สลายลับดับตามกาล สิ้นชีพก็สิ้นห่วง บรรลุล่วงห้วงนิพพาน สุขใดไหนจักปาน เปรียบสุขนี้ไม่มีเลย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบบูชาธรรมแห่งดวงอรหันต์หลวงปู่เสากันตสีโล
มาทางโขงเจียมก็อย่าลืมอย่าลืมผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นวัดดอนธาตุนะครับซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่เสานะที่เห็นข้างหลังผมก็เป็นกุฏิดั้งเดิมเลยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับใครที่แวะมาก็อย่าลืมเข้ามากราบไหว้นะครับแล้วก็อธิษฐานจิตด้วยนะครับขอให้นะครับลานวัดกลับตัวกลับง่ายกลับใจกลับยากถ้าตัวเราสว่างสีก็จะเกิดขึ้นถ้ายอมแพ้ด้วยปัญญาทุกปัญหาจะหมดไปการยึดมั่นเป็นทุกข์การปล่อยวางเป็นสุขตีระฆังด้วยปัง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 จิตเป็นปกติตั้งอยู่ด้วยอำนาจแห่งสติท่านพ่อลีนะครับเอาละไปยอด